สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือบ้านเขาเมืองเราพอดแคสต์ครับผมจิตรเกษมงามนินกลับมาพบกันเช่นเคยครับวันนี้มาชวนคุยกัน เรื่องข้อดีของโควิดบ้างนะฮะโควิด -19 เราคุยแต่เรื่องลบๆของเขาไปนะครับเรามาดู เรื่องดีๆของเขาบ้างนะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะมองด้วยใจเป็นธรรม ผมคิดว่าโควิดเนี่ยมาเตือนประชามาเตือนมนุษย์ชาวมนุษย์โลกเราเนี่ยนะว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ยเรา เดินทางกันมากเกินไปนะเราติดต่อสื่อสารเรา พูดง่ายๆว่าเราสุมหัวกันมากเกินไป นะครับแล้วเราก็เวลาสุมหัวกันเยอะๆเนี่ย มันก็ สุมหัวในทางที่มีประโยชน์ก็ใช้พลังงานเยอะ ใช้ทรัพยากรของโลกเยอะ นะครับสุมหัวในทางที่ไม่มีประโยชน์ก็นี่นะฮะก่อให้เกิดโรคระบาด ทำให้ประชาชน มีสุขภาพไม่ดีนะครับ มันก็เป็นกลไก ทางธรรมชาติของโลกเนี่ย นะเพราะไวรัสมันก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ ร่างกายเราเนี่ยก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นโปรตีนเป็น DNA ไวรัสก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขามาเตือนว่าเฮ้ย ตลอด แต่ตั้งแต่เรา มนุษย์เนี่ย เจริญเติบโตมาบนโลกใบนี้แล้วก็สร้างอารยธรรมต่างๆมากมายนะครับสามารถ สร้าง ยานพาหนะไปถึงดาวดวงนั้นดวงนี้ได้นะครับ นะพูดถึงชาวโลกเราเนี่ยเราอยู่บนโลกเรา ก็ยังขวนขวายที่จะไป ดาวอังคารนะฮะขวนขวายจะไปดูดาวพลูโตนะครับ มันประโยชน์อันใด นะนอกจากความอยากรู้ทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหม นะไปดูเฉยๆมันก็โอเค นะถ้าไปดาวพลูโตวันหนึ่ง มนุษย์มีศักยภาพมากๆนะส่งยานไปดาวอันไกลโพ้นนะฮะ แล้วก็กลับมาเอานู่นเอานี่กลับมานะก็เอาเชื้อโรคกลับมาด้วยนะครับ มันก็เหมือนกับเนี่ยนะ กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยโควิดก็เป็น เหมือนกับทูต ทางธรรมชาติให้มาเตือนมนุษย์ว่า ให้ทำอะไรแต่พองามแล้วก็ ให้คิดใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะว่าการทำอะไรที่มันสุมหัวกันเยอะๆรวมตัวกันเยอะๆเนี่ย แล้วก็อาจจะก่อ ไปในทางที่ทำอะไรไม่ดีเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำร้ายธรรมชาติทำลายสิ่งแวดล้อม เอาพลังงานเยอะๆมาใช้เนี่ย นะก็เป็นพิษเป็นภัยต่อมนุษยชาติเองมันก็มาเตือนนะครับ โควิดคงจะอยู่กับ พวกเราชาวโลกเนี่ยไปอีกอย่างน้อยๆ1ปี นะครับท่านผู้ฟัง ก็เลย คิดว่า ในเมื่อมันจะอยู่กับเราอีกนานเนี่ยนะฮะ ก็ เลยอยากชวนท่านผู้ฟัง ให้ ยอมรับเขาแล้วก็มอง ในด้านดีบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเตรียมตัว นะฮะ คืออย่าคิดว่าเฮ้ยอีก3เดือนโควิดหมด ตอนที่โควิดระบาด ช่วงครั้งแรกเนี่ยตอนปลายปี 2562เลยนะครับ ผมก็คิดว่าคล้ายๆโรคซาร์ นะเพราะว่าตอนนั้นผมก็ทำกิจกรรมที่ หน่วยงานเหมือนกันนะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของซาร์เนี่ยครับ นะลงทุนทำ conference ทำใน จะมีชาวต่างชาติเดินทางมาเยอะเลยนะก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอโรคซาร์ระบาดที่ฮ่องกง ซะส่วนใหญ่เนี่ยนะแต่คนเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่เดินทางกันนะครับ ผมก็คิดว่าโอ้คงจะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวก็หมดไป นี่ลากยาวมา ปีกว่านะครับไม่มีท่าทีจะ ความรุนอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างประเทศไทยเนี่ยจะเห็นเลยว่าความรุนแรง การระบาดเนี่ย มันหนักกว่าครั้งแรกๆอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคิดว่ามันอยู่กับเราอีกนานนะอย่างน้อยๆ1ปีอย่างเร็วเลยนะผมคิดว่า นะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ฟังแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยต้อง เตรียมตัว ว่าถ้าเราอยู่ในสภาพนี้อีกปีหนึ่งเนี่ยนะ องค์กรเราต้องทำยังไง หน่วยงานเราต้องทำอย่างไรนะฮะ บริษัทเราธุรกิจเราต้องปรับตัวอย่างไรมันไม่เหมือนเดิมไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมนะครับทำไมผมคิดอย่างนั้น ยกตัวอย่าง เราสามารถที่จะควบคุม การปฏิสัมพันธ์ของประชาชนเนี่ยนะการเจอกันพบปะกันเนี่ยให้ มี social distancing เนี่ยนะ อันนั้นก็เพื่อกด ผู้ติดเชื้อโควิดลงนะฮะแล้วก็ในการที่จะฆ่าเชื้อไม่ให้มันระบาดเผยแพร่ไปแพร่ไปยังคนอื่นๆในระยะยาวเนี่ยก็ต้องใช้วัคซีน คราวนี้มาดูวัคซีนในวันนี้ท่านผู้ฟัง วันนี้เราโรงงานผลิตวัคซีนของโลกเนี่ยเราผลิตวัคซีนสะสมกันเนี่ยตั้งแต่ เดือนธันวาคมจนถึงสงกรานต์เนี่ยนะฮะ ผลิตได้800ล้านโดสนะครับ ซึ่ง ประชากรโลกเรามีทั้งหมด 7,200 ล้านคน นะฮะ เราผลิตได้แค่800ล้านโดสนะฮะ แล้วก็ คนหนึ่งเนี่ยต้องใช้2โดสนะครับพูดง่ายๆว่า ประชากรโลก 7,200 ล้านคนเนี่ยถ้าฉีดทุกคนเราต้องใช้วัคซีนประมาณ15ล้าน 15,000 ล้านโดสนะครับเพื่อฉีดให้กับทุกคน1รอบนะฮะ1รอบนะครับเพราะวัคซีนนี้เป็นวัคซีนใหม่ นะคล้ายๆเบียร์สดนะ เราก็ยังคาดว่านะนักวิชาการเขาคาดว่าการกระตุ้นให้ ประชาชนมีภูมิคุ้มกันโควิดเนี่ย จากวัคซีนใหม่นะฮะคือ ขั้นตอนการผลิตเนี่ยมัน ลดมันย่นระยะเวลาลงมาเยอะนะ มันสามารถที่จะกระตุ้นให้เรามีภูมิได้เนี่ย ได้ในระยะเวลาจำกัด คือกระตุ้นแล้วเนี่ย อาจจะอยู่ได้1ปี เสร็จแล้วเราก็หมดภูมิ นะแล้วก็ต้องฉีดใหม่นะพูดง่ายๆเราต้องฉีดทุกปีก็แปลว่าอะไรแปลว่า โลกเราก็จะต้อง ผลิตวัคซีนให้ได้ 15,000 ล้านโดส ทุกปี เพราะว่าพอเริ่มสักรอบใหม่เนี่ยฉีดไปครบทุกคนแล้วเนี่ย ภูมิหมด ก็ต้องเริ่ม <laughs> ฉีดกันมาอีกใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง นะอันนี้ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด นะครับ คราวนี้ จากความต้องการที่จะฉีดให้ครบทุกคนเนี่ยจริงๆไม่ต้องครบก็ได้นะฮะเขาบอกว่าถ้าให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันต้องการแค่ 60% นะ 60% ก็ประมาณสัก 8-9 พันล้านโดสนะแต่ปัจจุบันเราผลิตได้800ล้านโดสโดยใช้เวลา4เดือน เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการให้ครบ 8,000 โดสเนี่ยนะ 8,000 ล้านโดสนะครับ จากกำลังการผลิต800ล้านโดสในเวลา4เดือนเนี่ย ก็แปลว่า เราต้องใช้เวลาอีก10เท่า นะ10เท่าจากนี้ไป คือ4เดือนเราผลิตได้800ล้านโดส แต่ถ้าเราจะให้มันครอบคลุมประชากรโลกทั้งหมด 8,000 ล้านคนนะครับ มันก็ต้องเอา10คูณ 8,000 นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเอา10คูณ4เดือนนั่นเองก็คือ40เดือนเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นกว่าเราจะได้วัคซีนครบ ทุกคนเนี่ย นะถึงไม่ใช่ครบทุกคนเลยนะถึงแค่ 60% เองเพื่อให้เกิด ไอ้ herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย นะเพื่อให้ตามหลักการของระบาดวิทยาเนี่ยก็คือ 60% ของประชากร มีภูมิแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะชนะ นะว่าตัวโรคโควิด -19 ก็จะค่อยๆหายไปเฟดเอาท์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องการกำลังการผลิตต้องการเวลาเนี่ย จากนี้ไปอีก10เท่านะฮะก็คือประมาณ40เดือน40เดือนนี่ก็กี่เดือนกี่ปีครับท่านผู้ฟัง ผมถึงบอกว่า นี่คือที่เราคิดเล่นๆนะว่าฉีดให้ครบให้ประชากรโลกเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย40เดือน แต่กำลังการผลิตตอนนี้แค่800นะแต่ผมเอาแค่ว่าปีหนึ่งอะ ไม่เอาถึง40เดือนนะ ตีซะว่าคิดแบบอาจจะเราเพิ่มเดี๋ยวโรงงาน AstraZeneca ของประเทศไทยก็ตั้งแล้วโรงงานที่นู่นตั้งที่นี่ตั้ง กำลังการผลิตก็จะเพิ่มขึ้นไม่ใช่800ละอะไรอย่างเงี้ยนะก็ย่นระยะเวลาลงมา แทนที่เป็น40เดือนก็อาจจะเป็น12เดือน เนี่ยพูดแบบคร่าวๆก็แปลว่าโควิดก็ยังอยู่กับพวกเราอีกอย่างน้อย12เดือนนับแต่วันนี้ ก็แปลว่าสงกรานต์หน้า 2565 ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสงกรานต์ที่เราจะต้อง มาต่อสู้กับโควิดอย่างนี้นะครับอย่างปีนี้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ไม่ปรับตัว ในการ ดำเนินชีวิตประจำวันหรือดำเนินธุรกิจนะยังทำเหมือนเดิมเนี่ย สงกรานต์หน้าเราก็จะต้องมีปัญหาแบบปีนี้อีกและอาจจะหนักกว่านี้อีกนะฮะเพราะว่ามันจะแนวโน้มคือถ้าทำตัวเหมือนเดิมมันจะต้องหนักขึ้น นะครับ นั้นก็ถ้าเราทำ กิจกรรมกิจวัตรที่ ไม่เอื้ออำนวยให้โควิด -19 มันขยายพันธุ์ได้ นะเราก็ อาจจะ จบกันที่อีก12เดือนข้างหน้านะครับงั้นก็ฝากท่านผู้ฟังฝากเพื่อนๆคิดว่า ถ้ามันอยู่กับเรา12เดือนถ้ามันอยู่กับเรามากกว่า12นะธุรกิจเราชีวิตเราเนี่ยต้องปรับอย่างไร นะครับ ฝากคิดด้วยนะครับไว้คุยกันเรื่องนี้อีกครั้งในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ